สำหรับชาวราศีพฤษภนะครับอ่ะมาดูกันนะดวงความรักนะในช่วงห้วงเวลาภายในเดือนหนึ่งหนึ่งเดือนเดือนหนึ่งนะครับอ่ะเขาบอกว่าคนโสดเนี่ยนะชาวราศีพฤษภเนี่ยรู้สึกว่า แม่ไม่ค่อยจะสู้ดีนะครับนะต่อให้ไปเจอเจอคนที่เราชอบคนที่เรารู้สึกว่าใช่นะมันก็ไม่ค่อยเดินเรื่องสักเท่าไหร่นะครับออกแนวอะไรเหนื่อยอกเหนื่อยใจนะเออบางคนก็ไปเจอไอ้คนที่แหม่ เอาเปรียบเรานะไอ้บางคนก็แบบเฮ้ยไปเจอคนที่มีคู่อยู่แล้วทำไมมันแซดอย่างนี้วะทรงอย่างแซดนะเออบางคนบอกหยุดดีไหมนะนะไปฟังเพลงของน้องบิลลี่ก่อนได้พักก่อนนะอาจจะต้องพักก่อนนะในเรื่องของความรักต้องบอกว่าใจเย็นนะรีบร้อนไปไม่ได้มีอะไรดีนะรีบร้อนไปอาจจะมีแต่ความทุกข์ระทมอ่ะมีแต่ทุกข์ระทวยว่ากันไปนะเฮียหนวดบอกหยุดก่อนไอ้ทิศใจเย็นๆนะเออดังนั้นเนี่ยความรักของคนโสดเนี่ยนะเออใช้วิจารณญาณเยอะนะครับถ้าใช้วิจารณญาณน้อยๆเนี่ยอาจจะพาเครียดได้อ่ะไปดูคนที่มีคู่บ้างผมว่าไอ้คนที่มีคู่เนี่ยนะก็ไม่น้อยไปกว่ากันนะว่ากันอย่างนั้นนะครับนะอุปสรรคมานะ นะปัญหาเกิดนะสารพัดสารเพนะครับมีแต่ความคิดในเรื่องของอะไรปัญหาความรักจุกจิกนะไพ่ก็เตือนขึ้นมาบอกเออช่างหัวมันเถอะนะอย่าไปคิดอะไรมากนะคิดมากก็ประสาทจะแดกนะหัวจะปวดนะครับเขาบอกว่าบางอย่างเนี่ยนะถ้าคุณเองเนี่ยนะยังดีๆอยู่กับคนที่คุณรักคนที่คุณชอบเนี่ยนะก็ต้องฝ่าฟันอุปสรรคไปด้วยกันนะหรือไม่ก็ช่างหัวมันไปเลยนะแล้วก็อีกเรื่องนึงสำหรับไอ้คนที่ นะคิดแต่เรื่องนะเซ็กนี่นะบางทีมันจะวนเวียนวนเวียนนะในเดือนนี้นะเรียกว่าแม่มันจะคิดนั่นคิดนี่อยากนั่นอยากนี่นะคิดสิบแปดบวกเยอะแยะประสาทจะแดกนะครับดังนั้นก็ต้องปล่อยผ่านไปบ้างนะเออไปเข้าทางธรรมบ้างไอ้ทิศใจเย็นๆนะสำหรับคนที่เขาเรียกว่ามีคู่เนี่ยก็ต้องใจเย็นๆในเรื่องความรักบ้างอะไรที่ว่ามันมีปัญหาซึ่งกันและกันก็ต้องปล่อยวางนะปล่อยผ่านบ้างนะครับนะไม่งั้นเนี่ยปัญหางอกประสาทจะรั่วหัวจะปวดว่ากันอย่างนั้นนะครับอ่ะประมาณนี้สำหรับชาวราศีพฤษภนะครับ